สวัสดีครับทุกคนวันนี้เกม Roblox กับแบบ Glide Tower นะวู้เซิร์ฟมันไม่เกมเป็นเกมแนวที่เราต้องไต่ใช่ไหมไต่หอคอยประมาณนั้นฮะโอ้เราบินได้ นี่ชื่อก็ล่อนมา แล้วก็กระโดดไป คือไปตามหอคอยนะ ไป อ๋อบินได้บินได้ ลงมาอย่างนี้ ชึบ ชึบกระโดดไปเรียบร้อย บิน นั่นแหละโอ๊ย จะบินชนก็ได้นะ ไปขึ้นไป ล่องหนยังไงก็เห็น ห้ามบินชน โอเค ชึบค่อยๆค่อยๆนั่นแหละ เอ้ย ไม่นะ ต้องไปเริ่มใหม่นะ โอเค โดดไป ชึบ ไปเลยนั่นแหละ โดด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  ไป เอือ ชึบ ไป เอ้ยเอ้ย อ่ะ ขึ้นไปไม่ได้ เข้าใจแล้วว่ามันยากไง อาชีพ รอบนี้หวังว่าผมจะผ่านนะ ป่ะ ชิวๆ ไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยกระแทกแล้ว มา นั่นแหละ ตายง่ายแหละ ชึบ ห้ามรีบ มือผมยิ่งลื่นๆด้วย ใกล้ละ สวย อ่ะ ชึบค่อยๆอย่าไปรีบ นั่นแหละ โอเค ชึบ ปีนขึ้นมา โห น่าจะยากนิดนึง ไปครับ อ๋อ มีทางขึ้น รอด โอ้ย เริ่มใหม่อีกแล้ว ไป ไป โอ้ย ชึบชึบ ชึบชึบ ไป ไป ชึบ ชึบ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ชึบ สวย ไปไปไป ปีนขึ้น แล้วก็ตรงนี้ โหยังโดน สวย รอก่อน ไป นั่นแหละ ตรงนี้เลย โอเค ด่านต่อไป ลูกกลมๆนี่น่าจะง่ายอยู่แหละ ไป โอ้ย โอ้ย ไปเร็วเพื่อน นั่นแหละ ตอนนี้ถึงไหนละ ใกล้ถึงเส้นชัยยัง โอเค โอ้ย กว่าถึงเส้นชัยอีกนาน มา เราต้องบินอ้อมใช่ไหม เอาเฮ้ย โห ยอมตายเลยอะ แอะ โอ้ย ติดอีก โอเค คนก็สำหรับคลิปขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย